ท่านกำลังมองหาอาคารสำนักงานย่านรัชดาอยู่ใช่ไหมคะ มาค่ะ วิเวียนกำลังอยู่บนถนนรัชดา ข้ามแยกรัชดาลาดพร้าว ด้านขวามือคือโรงแรมบางกอกบาซ่า ลงสะพานข้ามแยกไปปุ๊บ มองไปด้านซ้ายมือจะเป็นสถานีรถไฟฟ้ารัชดา ซึ่งอยู่ตรงปากซอย ยี่สิบแปด แต่วิเวียนจะพาท่านเข้าซอยรัชดา ยี่สิบหก เพื่อเข้าไปยังโครงการรัชดาพลาซ่าซึ่งบริหารโดยเสนาเดเวล็อปเมนต์นะคะ เลี้ยวซ้ายสองทีก็จะถึงตึกที่กำลังจะขายนะคะ ตึกนี้เหมาะสำหรับเป็นแบ็กออฟฟิศของธุรกิจทางการแพทย์ คลีนิก หรือสำนักงาน พิเศษมากๆสำหรับท่านที่มี vision ในการลงทุน วิเวียนแนะนำท่านนำการลงทุนทำศูนย์รองรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ โดยทำเป็นไลฟ์สตูดิโอให้เช่า เพื่อการรีวิวสินค้าถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆ รองรับการเติบโตของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์ Co-working Space ธุรกิจนี้ไปได้ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีพ่อค้าแม่ค้าชาวจีน move ตัวเองเข้ามาอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะย่านรัชดา ซึ่งเขานิยมกันมากๆนะคะ มาไลฟ์ขายสินค้า ถ้าเขามีจุดศูนย์รวมการทำไลฟ์สตูดิโอ จุดนี้ไปได้ดีแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้วิเวียนอยู่หน้าอาคาร ซึ่งอาคารนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่ หกสิบห้าจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด เจ็ด ชั้น รวมพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ ด้านหน้าของอาคารสามารถจอดรถได้ หก คัน ด้านซ้ายมือที่เห็นนั้นคือถนนรัชดาถนนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้ารัชดาด้วยนะคะ พาชมด้านในอาคารย่านรัชดาค่ะ สำนักงานแห่งนี้อยู่ใกล้ถนนใหญ่และสถานี MRT ซึ่งอยู่ไปทางด้านซ้ายมือ สถานีอยู่ตรงมุมนี้ค่ะ เพียง แปดสิบ เมตรจากอาคารของเราเท่านั้นเองนะคะ อาคารของเราขนาด หกสิบห้าจุดห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ทั้งหมดแยกเป็น เจ็ด ชั้นด้วยกันค่ะ ซึ่งเราแบ่งพื้นที่ใช้สอยออกไป ตามลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวจะพาชมข้างในนะคะว่าแต่ละชั้นตกแต่งไว้เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ ชั้นล่างประกอบด้วยเคาน์เตอร์ reception พร้อมห้องน้ำหนึ่งห้อง ด้านหน้า มีล็อกเกอร์ กว่า ยี่สิบ ล็อกเกอร์ และพื้นที่ใช้สอย อันนี้ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าจะทำให้มันเป็นพื้นที่โล่ง หรือจะกั้นห้องไว้สำหรับทำเป็นโชว์รูม เข้าไปด้านในสุดจะประกอบด้วยลิฟต์หนึ่งตัว และ ด้านหลังและด้านข้างจะเป็นพื้นที่ว่างที่จะใช้ในการเชื่อมต่อสำหรับ กรณีที่เราจะ แบ่งเช่าอาคาร ผู้ที่ใช้พื้นที่ชั้นสองชั้นสามไปถึงชั้นเจ็ดเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เชื่อมต่อลิฟต์ขึ้นไปใน พื้นที่ของตัวเองได้เลย ซึ่งพื้นที่แต่ละชั้นจากชั้นสองไปถึงชั้นหก มีพื้นที่ใช้สอยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรค่ะ ส่วนชั้นดาดฟ้าเป็นพื้นที่ต่อเติม เป็นสตูดิโอสำหรับพื้นที่ ไว้พักผ่อน เป็นพื้นที่พักอาศัย หรือว่าเป็นห้องชุด ก็ได้นะคะ ถ้าสนใจนัดชมพื้นที่จริงค่ะ วิเวียนยินดีพาชมอาคาร ติดต่อได้นัมเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและชมคลิปของเราจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ